ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคู่มันมวยไทย สำหรับวันนี้ มีผมกุมารดำชัยชนะทัศมีรับหน้าที่ดำเนินรายการครับ มีมวยมาให้ชมกัน 4 คู่ด้วยกันครับ สำหรับวันพฤหัสบดีที่ 26 มิถุนายน 2557 เราไปกันที่สนามมวยเวทีราชดำเนิน พบกับศึกสอสมหมาย ของโปรโมเตอร์ใจถึงพึ่งได้เดินด้วยรอยยิ้มครับสโลแกนของเขาสมหมายสกุลเมตตา คู่นี้เป็นคู่ที่ 4 ของรายการครับ เขี้ยวพยัคฆ์จิตรเมืองนนท์พบกับทางด้านก้องธรณีปอพยัคฆ์โสภณ เขี้ยวพยัคฆ์ต่อน้ำหนักให้ 2.2 ปอนด์ครับ เป็นมวยเล็กๆ ชื่อเนี่ยไอแอดระดับประเทศเลยครับเขี้ยวพยัคฆ์ ส่วนก้องธรณีเนี่ยก็กำลังขึ้นเลยครับ3 ฟอร์มหลังของเขี้ยวพยัคฆ์เสมอกับปีใหม่เอราวัณมาครับที่จังหวัดตรัง และมาชนะคะแนนเพชรเอกปอฉลาดที่อตก3ฟอร์มล่าสุดครับ เอาชนะคะแนนปีใหม่เอราวัณมาที่อตก3นนทบุรี ก็ชกไปเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่แหละครับ ส่วนทางด้านก้องธรณีปอพยัคฆ์โสภณ 3 ฟอร์มหลังชนะคะแนนณรงค์เดชอวันเชิด แล้วก็มาแพ้คะแนนณรงค์เดชครับฟอร์มล่าสุด กลับมาชนะคะแนนณรงค์เดชครับเจอนรงค์เดช3ไฟต์ติดเลย ก็ชนะณรงค์เดชไปไฟต์ล่าสุดเนี่ยเมื่อวันจันทร์ที่ 21 เมษายนครับ ลูก ทางด้านเขี้ยวพยัคฆ์เนี่ยเป็นน้องชายของเจ้าพันพยัคฆ์จิตรเมืองนนท์ครับ เป็นมวยฝีมือจัดจ้าน ทรงมวยก็คล้ายๆกับพี่ชายแหละครับ ส่วนทางด้านก้องธรณีต้องบอกว่า วันนี้ได้เปรียบน้ำหนักครับ กุหลาบขาวณนนทชัยครับขึ้นถอดมงคล ให้กับเขี้ยวพยัคฆ์ คุณตุ้ยสายใต้ ขึ้นถอดมงคลครับให้กับทางด้านก้องธรณี ปอพยัคฆ์โสภณ มาครับมาดูมวยเล็กๆครับ แต่รับประกันความมันแน่นอน ยกที่3 2 ยกเสมอเขี้ยวพยัคฆ์ รูปร่างช่วงชกเนี่ยก้องธรณียาวกว่าเล็กน้อย มาดูครับเจ้าเขี้ยวเนี่ย วันนี้ จะผ่านได้ไม่ได้ครับ ก้องธรณี มวยฝีมือวงในถือว่าใช้ได้ครับ ส่วนเขี้ยวพยัคฆ์นี่ฝีมือจ๋าเลย แข่งกับแข่งเจอกันกรรมการชุมพลอินตยศเป็นผู้ห้าม นะครับเอาเกี่ยวล่างลงไป แดงเขาทรายนะครับ ดูแลอยู่ครับสำหรับก้องธรณีด้านล่างแหละครับ ยืนเชียร์อยู่ เขี้ยวพยัคฆ์ขยับเข้าหา ยังดูจังหวะกันอยู่ครับชิงจังหวะไทม์แข้งขวามา ช่วงชกเนี่ยได้เปรียบกับก้องธรณี จะออกแข้งซ้ายไม่โดน ขวามาครับ เป็นจังหวะแรกแข้งกันอยู่ ถ้าพูดถึงกระดูกการผ่านมวยเนี่ยเจ้าเขี้ยวพยัคฆ์นะครับดีกว่า เจอเบอร์ต้นๆเบอร์ดีๆครับ อย่างเจ้าปีใหม่เอราวัณเพชรเอกปอฉลาดพวกนี้ ถ้าวันนี้ก้องธรณีผ่านได้ถือว่าขึ้นชั้นเลยครับ ขยับขยับเข้าหา เขี้ยวพยัคฆ์ไม่เร่งครับขวากับขวาแลกกัน เป็นมวยขวาทั้งคู่ครับ เอาพลาดแล้วโดน แข้งขวาเขี้ยวพยัคฆ์นี่ดักจังหวะ2ได้สวยครับ ก้องธรณีต้องระวังให้ดีเลย เข้าไปทำเนี่ยพลาดไม่ได้ครับ กรรมการชุมพลดึงออกมา แม่ดึงมาแกเตะให้เลยครับก้องธรณี ไม่มีอะไรครับ สู้กันต่อแม่กางเกงปากหนึ่งเดียวคือผมครับ แลกกันคนละเม็ด แม่อาวุธทันกันทีเดียว รูปเกมเนี่ยไม่เร่งครับ ดูมวยฝีมือเข้าวงใน เขี้ยวพยัคฆ์ตีโอ้โหก้องธรณีผลักแล้วหัวเต็มข้อเลยอ่ะเม็ดนี้ ขวามาขวาคืน เขี้ยวพยัคฆ์ก็ถีบสกัดครับหมดยกที่3เสียอ้วนครับ ลองมาเทรนแล้วครับ สถานการณ์เนี่ยข้ามไปอยู่ก้องธรณีแล้ว เป็นต่อ5-4ครับ ยกที่4ขึ้นมาสู้กันต่อ เขี้ยวพยัคฆ์ จะช้าเหมือนยกที่แล้วไม่ได้ครับ คือก้องธรณีเนี่ยรอดักจังหวะ2นี่ครับ เขี้ยวพยัคฆ์พยายามจะชิงออกก่อนขวามาขวาคืน เน้นกันที่ความหนักแล้วครับ ก้องธรณีถอยมาคุมเกม แข้งขวาพลาดไปหน่อยโดนคืน เนี่ยเป็นมวยจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่ครับชิงจังหวะเตะกันอยู่ ขวากับขวา จะปัดล่าง แข้งขวามาจับได้เกี่ยวล้มลงไป โอ้โหฝีมือจัดทีเดียวครับก้องธรณี เอ้าแม่เสียหลักล้มลงไปบ้าง เขี้ยวพยัคฆ์นี่ ตอนนี้ต้องเร่งเกมแล้วครับ เพราะว่าก้องธรณีนี่ไม่เดินแรกครับพยายามถอยมาแล้วก็ดัก บีบให้เขี้ยวพยัคฆ์ต้องเดินละขวาคืน เข้าวงในตี อาวุธมวยนี่สูสีคู่ขี้ ยังไม่รู้ว่าจะออกไหนครับ ชกกันสมราคาเป็นดาวรุ่งเลยครับ ดาวรุ่งเบอร์ต้นๆของประเทศ ทั้งเขี้ยวพยัคฆ์และก้องธรณี ขยับเข้ามาขวา ตั้งกำแพงคาครับก้องธรณีตี ดูวงในครับโอ้โหเสียบแต่ละเม็ดได้ช่วงได้ยาว ทิ่มไปนี่มันเห็นครับ แต่ถ้าเขี้ยวพยัคฆ์ หวดได้เมื่อไหร่เอ้าล้มลงไป ล้มไปทั้งคู่ครับ สู้กันต่อ วัดกันที่ความหนักจริงๆครับคู่นี้ ฝีมืออาวุธมวยเนี่ยไม่แพ้กันครับ ใครโดนใครยุบนี่มีสิทธิ์พลาดเลยอ่ะ มวยเป็นฝ่ายเดินทำนี่ต้องเขี้ยวพยัคฆ์ครับตอนนี้ แต่รอจังหวะสองที่ต้องก้องธรณี กรรมการจุมพลแยกครับ บอกว่าอย่าไปอยู่ติดมุมนะ มันไม่ชัดเจนออกมา ขยับเข้าไปหาต่อครับ เขี้ยวพยัคฆ์เดินสาดขวาโดนซ้ายโต้ เนี่ยมีโต้ทุกเม็ดครับก้องธรณีตอนนี้ เขี้ยวพยัคฆ์จะหาช่องทางเจาะเข้าไปยังไง โอ้โหหวดขวาเต็มๆเลยครับ ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ครับเขี้ยวพยัคฆ์อาวุธมวยทันกันครับ แบบนี้สถานการณ์ครับภาษาสนุกเกอร์เขาเรียกว่าชิงดำ แต่ถ้ามวยเนี่ยต้องชิงทำครับ หมดยก4ก้องธรณีเป็นต่อ 3-2 ครับชิงดำครับเกมนี้ เอาละเกี่ยวล้มลงไป แม่เดินเข้าไปหลงเหลี่ยมก้องธรณีครับ คู่ต่อสู้นี่รออยู่แล้วครับเขี้ยวพยัคฆ์เดินไปนี่เสร็จเลย บางจับได้คืนขวา คืนเข้าไปโอ้ล้มอีกแล้วครับ2 ครั้งแล้วครับยกนี้ โอ้มวยชิงดำ เขี้ยวพยัคฆ์ต้องเน้นกว่านี้ครับ ไปพลาดเสียเหลี่ยมก้องธรณี2จังหวะแล้ว ขวามา ขวายังติดบางคืน ดูครับจะนิ่งได้แค่ไหนครับก้องธรณี ดูวงใน โอ้โห ตีได้ทุกเม็ดโต้ได้ทุกช็อตครับ หนักหน่อยครับงานนี้เขี้ยวพยัคฆ์ ก้องธรณี รอ ขวามาจับคืน พยายามจะเดินไล่ครับหัวใจเนี่ยไม่ยอม เอาเวลามี ล็อกแล้วครับเขี้ยวพยัคฆ์ยัดเข่าขวาเข้าไปโอ้โหก้องธรณีก็ยังมีสวน ความพยายามเด็กคนนี้มีครับหัวใจนี่เอามาเยอะ เอาเบิ้ลสอง เอาละครับเสียงเชียร์นี่มีนะครับ ขวามาเต็มเต็ม แม่ทีมงานบอกว่าให้ก้องธรณียกบังด้วย เอาละครับตอนนี้ เขี้ยวพยัคฆ์จะวันเวได้ไม่ได้ อ้าวโอ้โหกำลังจะมาแล้วเชียวครับ ไปโดนเม็ดนี้ครับ เอา ยังสู้ต่อไม่สนใจครับ เบิร์นไปสอง เอาจับได้ครับก้องธรณีล็อกแล้วตี แกด้วยลูกรัดเอาไว้ เขี้ยวพยัคฆ์ยังเร่งต่อน่ะแดงเขาทรายครับโบกมือบอกไม่ต้องเข้าแล้ว แล้วก็วางแผนให้คู่ต่อสู้เดินครับ ขวาเบิ้ลมาจับคืน เอาละครับไล่จะจนไม่จนครับเขี้ยวพยัคฆ์ โอ้โหก้องธรณีวันนี้ต้องยอมรับแกนิ่งจริงๆครับ ถ้าเขี้ยวพยัคฆ์ไม่ไปพลาดหลงเหลี่ยมในช่วงต้นยก5เนี่ยน่าจะได้ลุ้นกว่านี้ แต่ดูครับเดินตลอดครับเขี้ยวพยัคฆ์ ไม่มีถอยครับ โอ้โห แต่ชกกันถือว่าสนุกแหละครับ มวยเล็กๆออกอาวุธกันคล่องแคล่วไม่มีจริตจักร้านครับ ก้องธรณีมั่นใจเลย เราดูกรรมการชุมพล อินตยศรวบรวมคะแนน แล้วก็ชูมือให้กับมุมน้ำเงินครับ ก้องธรณีป.พยัคฆ์โสภณเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเขี้ยวพยัคฆ์ จิตรเมืองนนท์ไป นี่แหละครับพลิกทุกตำราเซียนครับ